ค่ะ เราจะมาพูดถึงวันที่ 4 มกรานะคะ ค่ะ คือขายสดแก้วกาแฟนะคะ เป็นเงินสดแก้วละ 290 บาทนะคะจำนวน 5 แก้วค่ะ ให้กับร้านรักแก้วค่ะ โดยออกใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินเลขที่อ้างอิง SR 0001/00001 นะคะ ค่ะ เราก็จะมาทำกันเลยค่ะ เข้าไปที่โปรแกรม Smart Bid ค่ะ แล้วเราก็เข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ ค่ะ เราก็จะเข้าไปที่ Workflow ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะเข้าไปที่ Invoice สินค้านะคะ ค่ะ Invoice สินค้าก็จะมีขายสดกับขายเชื่อนะคะ แต่ข้อนี้เราจะทำเป็นขายสดค่ะ ค่ะ ใบส่งของใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน บิลเงินสดนะคะ สาขาคือสำนักงานใหญ่นะคะ เล่มเอกสารคือ 0001 ค่ะ ขายสินค้าเงินสดนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีรายการในการขายสดนะคะ เราก็กดเพิ่มค่ะ ค่ะ ในนี้เลขที่เรายังไม่ต้องใส่นะคะ เราใส่ที่เลขที่อ้างอิงเลยค่ะ คือ SR 0001/00001 ค่ะ แล้ววันที่เอกสารของเราคือวันที่ 4 ค่ะ เดือนมกราปี 54 นะคะ ค่ะ ลูกค้ารหัส ค่ะ เราจะใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ ค่ะ นี่ของเราจะเป็นร้านรักแก้วนะคะ ค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้ก็คือ 0.00 บาทนะคะ เราก็จะโอเคเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะ enter ไปถึงตัว T นะคะ เราก็จะใส่จุดแล้วก็ enter ค่ะ ค่ะ 1 ก็คือสินค้าสำเร็จรูปนะคะ รหัสก็คือ E-02 ค่ะ ค่ะ คือเราขายถ้วยกาแฟนะคะ ถ้าเราไม่รู้รหัสนะคะ เราให้ใส่จุดแล้วก็ enter ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะขึ้นมาแก้วกาแฟเราเลือกนะคะ ขายที่จำนวน 5 แก้วค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะบวกลบคูณหารให้เรานะคะ ก็จะได้ 1,450 นะคะ แล้วมูลค่าแว็ก 7% ก็คือ 101.50 นะคะ แล้วยอดสุทธิก็จะได้ 1,551 บาทจุด50 สตางค์นะคะ ค่ะ แล้วเมื่อเราได้แล้วนะคะ บวกลบถูกแล้วนะคะ แล้วก็บันทึกค่ะ F10 นะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูนะคะว่าเงินสด 1,551.50 สตางค์นะคะ ขายสด 1,450 บาท ภาษีขายคือ 101.50 สตางค์นะคะ ค่ะ ถ้าถูกต้องก็ F10 บันทึกค่ะ ต้องการพิมพ์ไหมตอบใช่ค่ะ ค่ะ เราจะมาใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินต้นฉบับนะคะ